สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ กลับมาพบกับครูแหม่มเหมือนเดิมเลย ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนรู้ในหน่วยรักเมืองไทยค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการทำใบงานต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ใบงานต่อไปนะคะ คือใบงานหน้านี้เลย เห็นไหมคะ ค่ะเด็กๆคะ ใบงานในหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับการแต่งกายแบบไทยค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับการแต่งแต่งกายของเอ่อประเทศต่างๆนะคะ แต่วันนี้คุณครูยกมาให้ทั้งหมด สาม ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือการแต่งกายของฟิลิปปินส์ของมาเลเซีย แล้วก็ของไทยเรานะคะ ซึ่งทั้ง สาม ประเทศนี้นะคะ เป็นเอ่อสมาชิก เอ่อเพื่อนบ้านของเรานั่นเองที่เอ่ออยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยนะคะ ส่วน ก็คือมาเลเซียกับฟิลิปปินส์นะคะค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ การแต่งกายแบบนี้นะคะ เป็นของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเด็กๆ ซึ่งเป็นเอ่ออยู่ในสมาชิกของอาเซียนของเราด้วยนะคะค่ะ สังเกตไหมคะว่าผู้ชายเขาจะแต่งเอ่อใส่เป็นกางเกงนะคะ แล้วก็เอ่อเสื้อนะคะที่มี เอ่อลักษณะคล้ายๆกับ มีกระดุมตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเสื้อแขนยาวเป็นลายๆแบบนี้ค่ะ เด็กๆสังเกตดีๆนะ ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นกระโปรง เป็นแขนตุ๊กตา แล้วก็เป็นกระโปรงยาวลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะม้วยผมข้างบนเลยด้วยนะคะ อันนี้เป็นการแต่งกายของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเด็กๆ ต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อไป ค่ะ การแต่งกายแบบนี้นะคะ ผู้ชายนะคะจะใส่สวมหมวกนะคะ แล้วก็มีเอ่อคล้ายๆกับผ้าขาวม้าบ้านเราเลยนะคะคาดโดยที่เอ่อบริเวณหัวไหล่นะคะ แล้วก็มีใส่เป็นเสื้อแขนยาวสีขาว แล้วก็เป็นเอ่อเหมือนสโลงนะคะ ลายเป็นตาลายเหมือนลายสก๊อตนะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะนุ่งเป็นผ้าถุงยาวๆนะคะ แล้วก็เสื้อแขนยาวเป็นคลุมนะคะ ข้างในจะมีเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเสื้อคลุมนะคะ แขนยาวเหมือนกัน อันนี้เป็นการแต่งกายของประเทศมาเลเซียค่ะ เด็กๆค่ะ และสุดท้าย นี่เลยนะคะ อันนี้เป็นการแต่งกายแบบไทยค่ะเด็กๆค่ะ แต่งกายแบบไทยดูลักษณะผู้ชายนะคะจะเอ่อใส่สวมเสื้อนะคะ แขนยาวเขาเรียกว่าเสื้อราชมันแตนนะคะ ซึ่งจะใส่เอ่อเวลาเข้าไปพบ เอ่อข้างในหรือว่ามีเอ่อเป็นงานเป็นทางการนิดนึงนะคะ แล้วก็จะนุ่งเป็นโจงกระเบนค่ะเด็กๆ แล้วก็สวมถุงเท้ายาวๆนะคะด้วยนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผู้หญิงค่ะ การแต่งกายแบบไทยผู้หญิงก็เอ่อจะสวมเสื้อ แขนยาวแล้วก็เป็นผ้าถุงยาวนะคะ แล้วก็มี เอ่อตรงนี้เขาเรียกว่าผ้าสบายนะคะสบายอ่าเป็นผ้าเสียงเสียงเอ่อ ผ้าพาดกับบ่าตรงนี้เลยนะคะลักษณะแบบนี้เป็นการแต่งกายแบบเอ่อแบบไทยนะคะเดี๋ยวเราทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ค่ะการแต่งกายแบบไทยค่ะเด็กๆอ่านตามค่ะการแต่งกายแบบไทยค่ะ ค่ะส่วนอันนี้ เป็นการแต่งกายแบบ มาเลของประเทศมาเลเซียค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นการแต่งกายของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะค่ะถ้าเด็กๆจำได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูในใบงานของเรากันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะใบงานของเราจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยอ่าดู เขาให้เด็กๆเนี่ยทำอะไร เขาให้ ทำอะไรคะอ่าเด็กๆให้เด็กๆวงกลมค่ะล้อมรอบภาพการแต่งกายประจำชาติไทยค่ะเด็กๆเมื่อกี้คุณครูให้ดูรูปไปแล้วนะคะว่าเอ่อคนไทยนะคะแต่งกายแบบไหนแบบไทยนะคะอ่าดู อันนี้นะเด็กๆพูดตามมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็ประเทศไทย เอ เด็กๆวงกลมได้ไหมคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆลองวงกลมดูนะคะว่าการแต่งกายแบบไทย คือรูปไหนนะคะเด็กๆก็วงกลมได้เลย เมื่อวงกลมเสร็จแล้วเด็กๆอยากจะระบายสีก็ระบายได้เลยนะคะตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะแต่วงกลมการแต่งกายแบบไทยด้วยนะคะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูใบงานต่อไปเลยนะคะ ค่ะใบงานต่อไปเป็นการ อ่าเกี่ยวกับการทักทายนะคะเป็นการทักทายแบบไทยถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็จะพูดว่าสวัสดีครับถ้าเป็นผู้หญิงก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะเป็นการทักทายแบบไทยๆของเรานั่นเองคือคือการประนมมือนะคะแล้วก็ยกมือไหว้นะคะเราเวลาพูดเสร็จเราก็ก้มศีรษะด้วยนะคะ ค่ะเหมือนที่ครูแหม่มเวลาจะเอ่อ สอนก่อนสอนคุณครูก็จะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะนี่คือเป็นการเอ่อคำทักทายของคนไทยนะคะเป็นแบบไทยๆนั่นเองนะคะแล้วเขาให้ทำอะไรคะคำสั่งอ๋อเขาให้เด็กๆระบายสีค่ะเด็กๆเด็กๆระบายทั้งรูปผู้ชายแล้วก็รูปผู้หญิงได้เลยนะคะส่วนคำข้างบนตรงนี้นะคะเป็นคำเอ่อที่เป็นคำทักทายนะคะผู้ชายก็จะพูดว่าเอ่อสวัสดสวัสดีครับ ส่วนผู้หญิงก็จะพูดว่าสวัสดีค่ะอ่านะคะแล้วก็เด็กๆก็ระบายสีได้เลย ค่ะ ค่ะใบงานต่อไปค่ะ ใบงานหน้านี้นะคะเป็นเอ่อเกี่ยวกับ ขนมแล้วก็อาหารไทยนะคะ เขาให้เด็กๆเนี่ยทำอะไรคะ วงกลมล้อมรอบเหมือนกันนะคะ ภาพ อาหารไทยนะคะ ขนมไทยนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆเรามารู้จักกับชื่อขนมนะคะในในในใบงานใบนี้เลยค่ะ อันแรกค่ะ อันแรกเขาเรียกว่าขนมสอดไส้หรือขนมใส่ไส้นะคะ อันที่สองค่ะ ขนมจีน อันที่สามค่ะ ขนมแพนเค้ก อ่ะเอ่อขอโทษค่ะ ขนมรังผึ้ง <laughs> และอ่ะอันนี้ค่ะ ขนมปังไส้กรอก และอันสุดท้ายคือข้าวต้มมัด นะ เด็กๆคะอันแรกคือขนมสอดไส้เป็นเอ่อขนมแบบไทยๆค่ะ เด็กๆก็วงกลมได้เลย อันที่สองขนมจีนไม่ใช่ อันที่สามค่ะ เป็นเอ่อขนมรังผึ้งนะคะ ก็เอ่อไม่ใช่เหมือนกันค่ะวอฟเฟิลวอฟเฟิลอ่าไม่ใช่นะคะ เป็นเอ่อจริงๆแล้วมาเอ่อมาจากเอ่อ ต่างประเทศคือฝรั่งค่ะ ต่อไปอันที่สามค่ะ ขนมปังไส้กรอกก็ไม่ใช่นะคะ ส่วนอันสุดท้ายเป็นข้าวต้มมัด เป็นขนมไทยค่ะ เด็กๆก็วงกลมได้เลย เพราะฉะนั้นเด็กๆจะวงกลมภาพขนมไทยมีอยู่สองชนิดก็คือขนมสอดไส้นะคะ กับข้าวต้มมัด อ่ะเด็กๆอีกครั้งนะคะ ขนมสอดไส้ ข้าวต้มมัด อ่าเก่งมากค่ะ เด็กๆก็วงกลมนะคะสองภาพนี้สังเกตนะคะว่าขนมไทยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะห่อด้วยใบตองนะคะ แล้วก็จะใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ ส่วนที่กลัดของขนมสอดไส้หรือใส่ไส้นั้นก็คือจะใช้ ก้านของทางมะพร้าวนะคะ ส่วนที่มัดกับข้าวต้มมัดเนี่ยก็คือจะเป็นตอกนะคะ ซึ่งทำมาจากไม้ไผ่ ซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ อ่าเด็กๆคะ ครบแล้วใบงานทั้งสามใบที่เหลือนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ในหน่วยรักเมืองไทย เด็กๆอย่าลืมนะคะทำการบ้านทำใบงานให้เสร็จ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูแหม่มด้วยสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้ครูแหม่มด้วยนะ